สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำค่ะ คือพูดได้ง่าย ถ้าท่านคาดหวังและตั้งใจว่าจะทำอะไรแล้ว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะได้ริเริ่มและลงมือทำ หรือจะได้ทำงานที่ท่านอยากทำ ต่อมานะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาก่อน จะผลิดอกออกผล เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือส่งผลดีกับตัวท่าน ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ไม่ได้เจอมานาน การเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ แก้ไขกับปัญหาเก่ง ไหวพริบดี จะมีคนนำความอึดอัดลำบากใจมาให้ท่านบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านจะรับมือกับ ทุกคนที่เข้ามาได้ดีพอสมควร ชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้ทันคนนะคะ คือพูดได้ง่าย ไม่ว่าใครจะมาทำอะไรให้ท่าน ไม่มีใคร ไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลย ท่านเอาอยู่นะคะ ท่านจะมีวิธีจัดการกับคนที่ทั้งมาดีและมาทำให้ท่านนั้น ทำให้ท่านนั้นอึดอัดลำบากใจนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะต้องระมัดระวังการติดต่อสื่อสารผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันยื่นเอกสารต่างๆและบางช่วงมีเรื่องให้คิดและวิตกกังวลใจนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องคำพูดนะคะ การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ อาจจะไม่สำเร็จในครั้งแรก แต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จ ขอเพียงอย่างเดียวท่านนั้น มุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอ อย่าละทิ้ง อย่าเลิก ในครั้งแรกให้ท่านมีความพยายามทำซ้ำครั้งที่สองที่สามจนกว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านนั้น ตั้งใจทำมักจะสำเร็จนะคะ และแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ยังคงเป็นเดือนที่ท่านนั้น ต้องขอเรียนตามตรงว่ายังคงเหนื่อย แต่ในความเหนื่อยก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตามมา หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวลใจ ทำให้เต็มที่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้ ทำงานที่ท่านนั้นยังไม่เคยทำมาก่อน หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก งานของท่านนั้นจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ มีการเดินทางเป็นระยะระยะ บางท่านจะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันชนิดที่ว่าตั้งตัวไม่ทันเลยนั่นเองนะคะ มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา ฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรก ให้ท่านรีบเคลียร์งานให้จบ และอย่าใจร้อนเด็ดขาดนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยนะ ความใจร้อนท่านจะต้องอ่า คือพูดง่ายๆไม่ใจร้อนใจเย็นมีสติและมีสมาธิ ในการทำงาน หรือว่ามีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบอย่ากดดันตัวเอง เช็คให้ละเอียดแล้วค่อยส่งงาน ต่อมาท่านมีดวงจะได้ทำงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยทำมาก่อน จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นทีมงานใหม่ๆนะคะ จะมีการรวมกลุ่มเพื่อทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ชั่วคราว จะได้ไปในที่ที่ท่านเคยไป แต่ว่าไม่ได้ไปมานาน หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้กลับไปที่ทำงานเก่า หรือว่าอาจจะมีการเกี่ยวพันกับงานเก่าๆที่ท่านเคยทำมา แต่ว่าไม่ได้ทำมานาน จะได้เจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จัก เช่นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆ หัวหน้างานคนเก่า ลูกค้าเก่าๆ หรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนเก่าๆที่ท่านเคารพรักและนับถือแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก ฉะนั้นเตรียมความพร้อมให้ดีๆนะคะ และอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้มากๆ ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดการพูดคุย จะต้องคิดก่อนพูดทุกครั้งจัดเรียงลำดับความพูดให้ดีๆ อย่าพูดเร็วจนเกินไป เพราะจะทำให้ท่านนั้นเสียหายคนเข้าใจผิดในคำพูดนะคะ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมค่ะ จะมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ท่านรับผิดชอบ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับท่าน ฉะนั้น ถ้าอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ผิดกฎบริษัทกฎที่ท่านทำงานอยู่นะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องให้ท่านรับทำนะคะ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายห้ามทำเด็ดขาด อย่าใจกล้า อย่ากล้าที่จะเสี่ยง เพราะนี่เป็นการนำภัย นำความเดือดร้อนมาสู่ตัวท่านเอง ข้อดีช่วงนี้ท่านจะโชคดีเรื่องการพูดคุยค่ะ ปากให้โชคให้ลาภค้าขายขายดีนะคะ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา จะมีการเดินทางเป็นระยะระยะมิตรสหายคนรอบข้าง จะคอยช่วยเหลือ บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการลงทุนหรือว่า การนำเงินไปต่อยอด พบช่องทางการขยับขยาย ตัวท่านเองเจ้าโปรเจกต์อยากทำนั่นอยากทำนี่ แนะนำนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถ้ามีโปรเจกต์ที่อยากทำให้ลงมือทำเลย เพราะถ้าปล่อยให้ผ่านไป เดี๋ยวท่านจะไม่ได้ทำ ไปเจอโปรเจกต์ใหม่เอาทำโปรเจกต์อื่นต่อ ท่านใดที่รับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำช่วงเดือนนี้งานเข้ามาดีนะคะ ท่านจะได้ร่วมงานกับคนที่ท่านคาดไม่ถึง เป็นคนที่จะส่งเสริมท่าน ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเรื่องงาน ค้าขายอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น มีโชคลาภลูกค้าเก่าๆจะกลับมา มีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่ม และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมี ท่านจะได้แก้ไขปัญหาเป็นระยะระยะ การแก้ไขกับปัญหาบางครั้ง จะนำพาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จมาให้ การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินของท่านจะเป็นลักษณะมาไวไปไวค่ะ เมื่อมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้ง จริงหรือไม่ให้ท่านลองสังเกตดู ตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ เงินเข้ามากจ่ายมาก เงินเข้ามาดีมาก โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขาย เงินเข้ามาดี ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา สินค้าที่เคยได้รับความนิยมจะกลับมา ได้รับความนิยมอีกครั้ง บางท่านได้เงินจากงานพิเศษ ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ได้เงินจากการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ ได้เงินจากการแก้ไขปัญหาบางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือท่านด้านการเงินนะคะ บางท่านได้เงินมาแบบแปลกๆ และเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ อาจจะได้ อาจจะคือได้เงินจาก การได้เงินจากการที่ว่ามีคนช่วยเหลือ หรือว่ามีคนให้เงินท่านใช้ บุตรหลานจะนำข่าวดีมาให้ ได้ซื้อของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ที่ท่านเคยทำมาด้วยนะคะ อาจจะส่งงานสำเร็จ หรือบางท่านก็อาจจะได้ผลผลิตได้เงินที่ท่านรอคอยเงินประกันชีวิตอะไรก็ได้นะคะ ด้านรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ นอกจากรายจ่ายที่ท่านจ่ายเป็นประจำแล้ว รายจ่ายบางอย่างภายในครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้น และเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่าย ท่านใดที่มีบุตรหลานที่อยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียน รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ และช่วงนี้ท่านหาเงินเก่ง แต่ว่าอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก เพราะว่ารายจ่ายแบบด่วนๆจะเข้ามา และคนที่จะช่วยเหลือท่านบางครั้ง เขาจะช่วยเหลือแต่เขาจะมีข้อแลกเปลี่ยน ถ้าจะต้องทำตามข้อตกลงบางอย่างก่อน เขาจึงจะช่วย ฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่ท่านช่วยเหลือตัวเองได้ให้ท่านช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ และช่วงนี้อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก ต่อมาอย่ารับเงินที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาด จะมีคนนำเงินมาให้ แต่เป็นเงินที่ไม่ถูกต้อง ระวังท่านจะเดือดร้อนเพราะการกระทำ ที่ โลภมาก หรือว่าอยากมีอยากได้มากเกินไปนะคะ โชคลาภจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นมีคนช่วยเหลือ ได้รับข่าวดีเรื่องงาน หรือว่า แก้ไขกับปัญหาที่สำคัญสำคัญสำเร็จนั่นเองนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้มีคนให้สิ่งของ มีคน ให้นั่นให้นี่ชวนท่าน ไปทานอาหารอร่อยอร่อยแต่เขาออกเงิน ให้นะคะ ชวนไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ การเงินดีขึ้นแต่จะมาจากการลงมือทำของตัวท่านเอง และเน้นย้ำว่าวาจาโดดเด่นมากๆ แนะนำให้ท่านนะคะ นำส่วนนี้ไปพิจารณาปรับใช้กับตัวท่านเองว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรได้บ้าง ท่านกำลังเดือดร้อนเรื่องอะไร ต้องการขอความช่วยเหลือ หรือต้องการอยากจะพูดคุยเรื่องอะไร โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง พูดคุยได้เลยนะคะ จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าหากครั้งแรกไม่สำเร็จ ท่านจะต้องทำซ้ำนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้จะมีการติดต่อกับคนเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญจะมีคนใหม่ๆเข้ามา จะมาจากการติดต่องานหรือว่าระหว่างการเดินทาง คนที่เข้ามาใหม่ๆหากไม่อายุน้อยกว่าท่าน ก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าท่านหลายปี แต่เอาเข้าจริงๆท่านไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักหรอก สำหรับชาวลัคนาและราศีกุมภ์ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะโฟกัสกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่มากกว่านะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองจะให้การช่วยเหลือท่านได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าท่านจะต้องไม่ใจร้อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะปากไวมาก ระวังคำพูดจะทำร้ายจิตใจคู่ครองคนรัก ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แนะนำนะคะ ช่วงนี้ถ้าต้องการให้คู่ครองช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตาม ให้ท่านอาศัยจังหวะที่คู่ครองอารมณ์ดี นะคะ พูดคุยหรือว่าขอคำปรึกษาจากเขานะคะ จะประสบความสำเร็จ คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าท่านจะต้องขอให้เขาช่วยเหลือท่าน ในส่วนที่เขาสามารถช่วยเหลือได้นะคะ ท่านรู้แหละว่าคู่ครองของท่านมีความสามารถช่วยเหลือท่านได้ในระดับใดนะนั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ สวัสดีค่ะ